เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สามระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยเจ้านายผมเองได้นำนวัตกรรมของแอปโก้เอาไปให้ผมทานทานไปได้สักสามวัน ตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะมันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่เป็นอยู่ประมาณสักสองสามวัน วันผ่าตัดคุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมง เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอก็ไปเยี่ยมอาการ ก็ถามเฮ้ยคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมา ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่เก้าเซนนั้นหาไม่เจอ ผมเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม